จุฬาราชมนตรีขอความร่วมมือประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วยการตรวจสอบผู้เข้าร่วมงานที่เดินทางกลับจากประเทศมาเลเซียขณะที่ล่าสุดพบว่ากลุ่มเสี่ยงมีการเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดยะลา 3 ราย โดยวันนี้นายอาซิดพิทักษ์คุมพลได้มีหนังสือด่วนนะคะแจ้งไปยังประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักรให้สำรวจข้อมูลผู้เข้าร่วมงานที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 2 มีนาคม เนื่องจากจุดประสานงานกฎอนามัยระหว่างประเทศได้รับรายงานจากจุดประสานงานกฎอนามัยระหว่างประเทศมาเลเซียว่ามีผู้เข้าร่วมงานดังกล่าวเป็นชาวบรูไน 11 ราย ชาวมาเลเซีย 3 ราย ยืนยันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยข้อมูลได้ระบุว่ามีผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้จากประเทศไทย 132 รายทั้งนี้เนื่องจากในงานดังกล่าวนะคะไม่ได้มีการลงทะเบียนอย่างเป็นทางการกรมควบคุมโรคจึงไม่สามารถติดตามผู้เข้าร่วมงานเพื่อมาคัดกรองได้ดังนั้นทางสำนักจุฬาราชมนตรีจึงได้มีหนังสือขอความร่วมมือทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดค่ะให้ช่วยกันสำรวจข้อมูลดังกล่าวซึ่งหากพบให้แจ้งบุคคลดังกล่าวไปปฏิบัติงานตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคของโควิด -19 ขณะที่ล่าสุดมีรายงานเบื้องต้นนะคะพบว่ามีประชาชนค่ะอย่างในจังหวัดยะลามีการไปร่วมงานดังกล่าวนะคะประมาณ 30 คนและเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เข้ารับขออภัยค่ะและเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดยะลาซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันนะคะว่าทั้ง 3 รายติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือไม่